คลิปที่สองนะครับท่านผู้ชมต่อจากคลิปที่หนึ่งนะครับ สามารถสามานะโมพุทธายะเดี๋ยวจะเป็นเป็นการอาราธนาบทสวดอันนี้นะครับเรียกหวยเรียกทรัพย์นะครับแล้วก็ พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับสาธุ อิติปิโสวิเศเสหิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธตังโสอิอิ อิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิสามาสามานะโมพุทธยาสัพปจิสาเมนาสังสิโม นะโมพุทธัสสะมาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระทาสะวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะมาอาอุนะโมพุทธายะมานิลาภะลาภะลาภะมาพระเจ้าในพรชัยอาสองสามปจิสาเมนาสังสิโมนะโมพุทธัสสะมาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระทาสาวิระทาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะมาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระทาสาวิระทาสีวิระทา วิระอิทธิโยมาอาอุมานิลาภะลาภะมาพระเจ้าในพรชัยอาสองนะ โมพุทธัสสะมาอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสา วิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะมาอาอุมานิลาภะลาภะมหาข้าพเจ้าในพรชัยอาสองสามาสามานะโมพุทธยะสลชังสเสนังสพันธุงนลิงตังปริตังนุพังโวสตารากตุติปริตวานเมตังจเมตังปทันตาอาวิชิตาชิตังปริตังปนันตุสาเคกาเมชโลเปสิริกาตเตจันตะริเกวิมานเมติเประเตชกาเมตโนวนาเคหาวะทุมเมคิเตภุมาชยันตุ เทวาชลาทาวิสาเมยาคาทันพนันคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาลาชนันสาทาโวเมสุนันตุธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตา พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังพุทธังอาราธนานังธัมสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานัง ครูรุอาจาริยังอาราธนานังพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังครูรุอาจาริยังอาราธนานังพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังครูรุอาจาริยังอาราธนานัง สาธุโอมมาจะโปกโปจะโปกพระผมจะที่กูจะปลูกพระยมพระการกูจะปลูกพระแม่ธรณีพระแม่ครีนายกูจะปลูกพระยมพระการกูจะปลูกเครื่องลานแหลกหลายธงธาตุธงอนาสิทธิ์กูจะปลูกองค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระฤาษีดาบสกูจะปลูกทั้งองค์อินฤาษีนารอดองค์กูจะปลูกทั้งฤาษี ตาไฟองค์กูจะปลูกทั้งฤาษีปู่เจ้ามาสมิงเหล็กปู่เจ้ามาสมิงไพรองค์กูจะปลูกกูจะปลูกมหาจะปลูกสัมมะสัมมานะโมพุทธยะมหาจะปลูกมหาจะปลูกสามปัจจิสามินาสังสิโมสัมปัจจิสามินาสังสิโมกูจะปลูกมหาจะปลูกองค์พระพรหมเจติสภาเทวาปู่เจ้ามาสมิงได้ปู่เจ้ามาสมิงไพรองค์ปู่ฤาษีนาล่ององค์ปู่ฤาษีฉลูการองค์ปู่ฤาษีกายโกฏองค์ปู่ฤาษี ขีนันเล่นองค์ปู่ฤาษีหน้าเทวดาองค์ปู่ฤาษีพรหมองค์ปู่ฤาษีกายโกฏองค์ปู่ฤาษีโคโดนทั้งหลายองค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์องค์กูจะปลูกบรมครูตั้งแต่หงก่อนจนถึงปัจจุบันอดีตชาติตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้สามะสมานะโมพุทธยานาสังสิโมมาอาอูลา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 หือหือหาหาลาลาลือลือลืออูโอโอสามะสมานะโมพุทธายะขอส่วนบุญนี้พระเจ้าสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตนี้จงสำเร็จแก่องค์พระพรหมเจ้าที่มหาชปุกมหาชปุกจงมารับสมบุญพระเจ้าแผ่กุศลจิตมหาสปุกจิตดีไม่ดีก็จงมารับสมบุญพระเจ้าแผ่กุศลจิตมหาชปุกสัมมาสัมมานะโมพุทธยะ โทเมนาโตตโมเมนาโตสังโฆเมนาโตสัมมานะโมพุทธยะโอมหาจปุกกูจปุกพระพยมพระการสภาเทวาสภาเวสีกูจปุกพระพรหมพรหมชติพยมพระการสภาเทวาองค์พระพรหมชติจะป่าชะเขาองค์กูจปุกทั้งฤาษีนาร่องฤาษีกายโกฏองค์ปุจปุกทั้งสภาเทวาสภาเวสีธาตุขันธ์อากาศดินน้ำลมไฟกูจะปลูกมหาจปุกมหาจปุกวัชรธาตุทั้งสามกราบสามโลกธาตุขันธ์สี่ดินน้ำลมไฟอากาศนี้กูจะปลูกมารับสมบูรณ์เจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จเป็นทอนจุนอันโกมให้โกนกุพระศรีชยโกฏพระศรีอริยะพระศรีอริยเมตไตรสามะสามานะโมพุทธยะองค์ปุจปุมารับสมบูรณ์ขอสรรพสัตว์สรรพสิ่งลำไหลเชิงการตื่นจงมารับสมบูรณ์ที่เจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญอมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปัจจายโยโหตุสามะสามานะโมพุทธยะสาธุ เอ๊ะมันทางผ่านพอดีเนาะเราจะกลับแล้วนะ ก็มันมีถนนอยู่ข้างล่างนะระยะหนึ่งร้อยเมตรแต่หมอนี่มันใส่ท่อดังมากเลยพระพรหมเจ้าที่ตื่นหมดละจะไปหาพระอาจารย์นะอันนี้ จะเป็น บทสวดร้อยแปดนะครับทุกคนบทสวดร้อยแปดขอโทษนะกล้องไม่ทันนะ นี่นะบทสวดร้อยแปด นี่นะบทสวดร้อยแปดนะ พระคาถาหัวใจร้อยแปดนะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะจะไปกันแล้วนะ เข้าเมืองแล้วนะเพราะว่า เรามาสวดมนต์อย่างนี้นะสำเร็จ บุญอย่างนี้ทุกครั้งนะวันนี้มี